สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็น่าก็สิมาเฮ็ดหัวบัวเด้อ ก็มันเหลือสองเสานี่เสร็จมันแล้วซะ วันเสร็จคาโต๊ะแต่มันบ่มี บ่มีไม้สี่แปดพอนะพี่น้องก็เลยบ่ได้เฮ็ด ก็น่าว่าสิ ก็เลยตีหลักๆแล้วแล้วเห็นหนึ่งบัวบัวพี่น้อง เราก็ตีล่างๆแล้ว
ยังบัวข้างกลางอีกได้
เดี๋ยวเอาหัวเทิงก่อน หัวกลางหัวยางก่อน
เออ
หัวเทิงมันอยู่สูงเลยพี่น้อง
บัว
ต้องเฮ็ดหัวเทิงก่อน
จ้า
เอาสิมาผสมปูนพี่น้องมัน
เพิ่นจะผสมปูนอะไรพี่น้อง เวลาเพิ่นเสร็จกับปูนยามใดเพิ่นก็สิใส่ส่งสีขาวตัวนี้แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> เวลาเพิ่นเสร็จกับปูนยามใดนะ เพิ่นก็สิซบส่งสีขาวตัวนี้ใส่ทันทีเลย
มาพี่น้อง วิธีแกะเลยพี่น้อง บางคนเขามีตัดเลย แต่นี่เขา
โอ้แกะปูนก็ให้พี่น้องเบิ่งบ่เดี๋ยวนี้
เอามาเบิ่งที่เลย
โอ้เอาเอาซะ
บางคนเขามีตับเดี๋ยวกระเป๋าเสียหายไปพี่น้อง
เบิ่งให้เพิ่นแน่พี่น้อง
อันนี้แกะเอาเลยพี่น้อง
อืมแกะเอาบ่
แกะแล้วก็คอยดึงมันพี่น้อง
เออ แต่เก่าจะคือปาด ทิ่มเบิดสากระสอบ
โอ้ย มันมีหลายวิธีเด้ ปูนก็มี ก็บริษัทไปเบิ่งบน YouTube
บ่
มีเบิดเลย
เจ้าก็ฮักกะฮู้ข่อยว่า แต่เก่าคือว่าเอามีดปาดโลด
ก็พี่น้อง ใส่ปูน พี่น้องหัวปัว เป็นรูปเป็นร่างแล้วพี่น้อง ต้นเฮาสิมาเฮ็ด แอวกลางมันเด้อพี่น้อง ก็ฮอดหลุมเบอร์พี่น้อง อืมพี่น้อง เป็นประมาณนี้ ขึ้นต่อพี่น้อง ขึ้นขึ้นลงลงผู้เดียวพี่น้อง แต่ว่าก็บ่สบายขึ้นไป ลืมซื้อของมาพี่น้องเอ้ย ใกล้เป็นรูปเป็นร่างแล้วพี่น้อง สามเหลี่ยมก็ซื้อมาใหม่ ร้อยหนึ่งนะพี่น้อง ร้อยบาทแมตห้าสิบ
ปูนเจ้าสิแข็งก่อนแล้วนะ
บ่แข็งสูตรนี่พี่น้องเอ้ย
สูตรนี่นะบ่แข็ง
แม่นบาทต่อบาท ว่าสามหนึ่งเด้อ ปูนปูนสามลูกบ่ปูนสามคุ ปูนทรายสามคุต่อปูนคุหนึ่งนะ
จื้อหรือที่แบบเห็ดนะ
ออกมาบ่คือกันทรายนะ
แล้วก็เห็ดน้ำมันคือแหละ
ก็คือสั่งเองเนาะสบายเนาะ
ไม่เห็ดนะ
คือข้างมันคือ มือก็แก่
เอาสองตัว ซื้อสามเหลี่ยมใหม่สาม
จะตัดอีกบ่สามเหลี่ยม
หมดแล้วสามเหลี่ยมยาวบ่เห็นเลยสามเหลี่ยมยาวไปซื้อไป ซื้อใหม่
เท่าไหร่ฮะ
สามสิบ
ปวดหัวแห้งเลยนะ
หากินเพชรกินหยัง มันดับไอมัน
ปวดหัวหากินเผ็ดว่ะ
อืม
มันเป็นน้องชายสาวน้อยเด้อพี่น้องมายืมแป้น
สองคน จะไปกองหน้ารถ
สบายดีพี่น้อง กล้องหน้าบ่
อืม
กล้องหลังบ่ได้บ่
ไปกัน
กล้องหน้ากับกล้องหน้าเอา สบายดีพี่น้องมื้อนี้บ่พาสิมาเป็นมือกล้องให้กาหน้าเด้อพี่น้อง ก็หาแต่มา <laughs> หาก็มาแต่เอาเก็บมักม่วงมา มาฝากไอ้อ้นกับบ่าวโตดเลยพี่น้องเอ้ย นี่บ่าวโตดพี่น้อง
ไปพี่น้องเด้อ
บ่าวโตดชิวๆนี่พี่น้อง เป็นตาอยู่พี่น้องเนี่ย เบิ่งคือสิบ่เป็นตา เอาหยอกกันพี่น้อง
กะว่าเนาะพี่น้อง
เสาอยู่เฮือนบ่ภาพก็แกะเลยเด้อพี่น้อง
แกะแล้วออกมาหมดละ
ออกแล้วอีพ่ออีพ่อแกะลืม แกะแต่เด็กกูว่าสิแกะเอาลงคลิปจักน้อยหนึงอ่ะ เพิ่นแกะไว้แต่เด็กกู สร้างดีว่าสิเฮ็ดสิเฮ็ดเพิ่มอีกจักน้อยหนึงพี่น้อง เพิ่นว่าสิให้มันให้มันอากาศมันหลวงอะนะ ตอนแรกบ่ภาพว่าสิเฮ็ดแหละ แต่เพิ่นบ่ให้เฮ็ดเพิ่นว่าเพิ่นว่าสิเฮ็ดเฮ็ดเพิ่มให้มันงามๆจักหน่อยหนึง บ่แม่นเฮ็ดให้อากาศมันหลวงนั่นน่ะ
ที่ไปได้อากาศมันลง
เอาให้มันอากาศมันเข้าลายหั้นนะ
เป็นนั่นแหละ
เอาลูกหมูเกาะเจาะอีกเด้
เจาะอะไร
เจาะอันนั้นแหละเจาะเตาหั่นแหละ
แล้วแต่
ว่าสิโบก เพิ่นว่าเห็นว่าน้อยๆไปนะมันมันเป็นงานละเอียดได้เพิ่นว่า <laughs> ตอนแรกว่าว่าสิเฮ็ดแหละ งานละเอียดนะ เอาลูกหมูเจาะให้มันอากาศเข้าอีกเด้ เพิ่นว่าสิปรับแต่งนะเอ้าปรับแต่งเอา นี่คือสิเป็นเสาต้นแรกเนาะ ให้บ่น่ะ น่าจะต้นแรกของเพิ่นพี่น้อง ที่ไปเฮ็ดก็ส่วนหลายก็บ่ค่อยเป็นแบบนี้ดอกพี่น้องงานตกแต่ง แม่นบ่น่ะ
ก็ได้เห็น
เฮ็ดแต่เป็นงานแบบโค้งๆอันนี้พี่น้อง เป็นโบกฉาบหรือว่า
เบิ่งตอนแรก
อย่างนั้นแล้วเนาะ เว้าใส่โพดนะครับ งาม
งามบ่งามก็เบิ่งตอนแรกเนาะพี่น้อง
แม่นแล้วพี่น้อง แล้วก็แซวดินอีกพี่น้อง
ตัวส่วนเกินเนี่ยตัดออกไป
นี่เนาะ
หัวตัวนี้เป็นแบบเลย หัวมันคือเดียวกัน
เอาตายวะเนี่ย เห็นแนมกล้อง
ได้บอลมือละต้นเลยนะ
ไม่ได้ดอก
โหดเกินมือละต้น
สะสมเข้าไปเลยหนึ่งนาทีเกิน
เบิ่ง ว่าฮอนแดดเลยไหม
บอกภาพเป็นมือมือกล้องแบบสั้นเลิศนี่พี่น้อง
ตอนนี้ได้นะพี่น้องเนาะ
แขนจะแมงมุมพี่น้อง
เอาลงผสมผสมเลยนะเจ็ดสิบ
เออ
เอาเป็นมือกล้องใช่ไหม
มาตู้แล้ว มือนี้ก็ได้สำนีก่อนพี่น้องเลย ตัวยังพันแล้วเถื่อได้กันลุง อ่ะคลิปนี้ก็ซีลาพี่ลาน้องไปก่อนพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย